สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ในพื้นที่พ่อเลี้ยงจรนะครับ ทุ่งโฮ้งนะครับ พ่อค้าวัว ที่อยู่ในวงการวัวมาเกือบ สี่สิบปีแล้วนะครับ พ่อค้าวัวในจังหวัดแพร่เนี่ย ต้องรู้จักพ่อเลี้ยงจรเป็นอย่างดีนะครับพ่อเลี้ยงจรทุ่งโฮ้ง รับซื้อแลกเปลี่ยนวัว ในพื้นที่จังหวัดแพร่และต่างจังหวัดนะครับ ท่านใดต้องการ ซื้อขาย วัวควายก็ติดต่อพ่อเลี้ยงจรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของพ่อเลี้ยงจรไว้นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชม ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดราคา วัวตัวแรกของ พ่อเลี้ยงจรเลยนะครับตัวนี้เป็นวัวลูกผสมนะครับ บาร์มัน สีแดงสวยเลยนะครับ อายุก็ประมาณ สิบแปดเดือนนะครับใกล้ที่จะผสมแล้วนะครับ อีกประมาณสักเดือนสองเดือนนี่ก็หาพ่อพันธุ์เตรียมผสมได้เลยนะครับ นี่ครับ ลำตัว หนาลึกนะครับ หนาลึก สีแดงนะครับ หางยาวสวยเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เครื่องดำนะครับ เครื่องดำ นะครับโคนหาง ก้น ก้นใช้ได้เลยนะครับ ก้น ลำตัวยาวนะครับ นี่ใครที่จะหา ลูกผสมบาร์มันแดงนะครับ มาติดต่อ พ่อเลี้ยงจรได้เลยนะครับตัวนี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับในจังหวัดแพร่นะครับ ส่วนต่างจังหวัดนี่ก็มีรถ บริการ ส่งนะครับแต่ค่าใช้จ่าย เรื่องน้ำมันค่าเดินทางอะไรก็ ลองติดต่อโทรคุยกับทางพ่อเลี้ยงจรดูนะครับบริการส่งทั่วประเทศนะครับ เครื่องดำนะครับ ก้นหนา นี่ครับ ตัว ลำตัวสวยยาวนะครับปากดำ ขอบตาดำนะครับ นี่ครับเป็นวัว มัดจูงได้สบายครับ ได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ เป็นลูกผสมบามันนะครับลูกผสมบามัน แดง นะครับ รับประกันตำหนินะครับ เอาไปก็พร้อมผสมได้เลยนะครับตัวนี้ อายุประมาณสิบแปดเดือนแล้วนะครับ ใกล้ละใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะได้ผสมแล้ว สูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้านี่อยู่แล้วนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ครับ สายแดงท่านใดสนใจมาดูได้เลยนะครับ กินหญ้าดีนะครับตัวนี้ นี่ครับ เป็นเชือกนะครับ ลากไปจูงได้สบายนะครับ มัดจูงได้สบายตัวนี้นะครับ นี่ครับ หลังหนานะครับ คุ้นมือนะครับ นะครับจับรูปได้ครับ ท่านใด สนใจติดต่อพ่อเลี้ยงจรเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกวัวนมนะครับ ตัวผู้ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นี่ พ่อเลี้ยงจรเปิดราคาไว้ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย ท่านใดสนใจก็ติดต่อ พ่อเลี้ยงจรได้เลยนะครับราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ วัวตัวผู้วัวนมนะครับกินหญ้าเก่ง ครับ ใคร อยากได้ วัวนมตัวผู้ นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย นะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับ นี่ครับคุ้นมือนะครับตัวนี้ มัดได้จูงได้แล้วครับ ส่วนสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ติดต่อผ่านพ่อเลี้ยงจร ได้นะครับ ครับนี่เป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นแม่วัวชนมาจากภาคใต้นะครับ เป็นแม่วัวชนมาจากภาคใต้ ท้องหกเดือนนะครับ ท้องหกเดือนรับประกันท้องนะครับ ตัวนี้พ่อเลี้ยงจรเปิดไว้ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่งฟรีในจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ ต่างจังหวัดก็ เหมือนเดิมนะครับ มีรถ ขนส่งให้นะครับส่วนค่า บริการค่าน้ำมกน้ำมันก็ ลองคุยกับพ่อเลี้ยงจรดูนะครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ มาจากภาคใต้นะครับแม่พันธุ์สายใต้ ท้อง หกเดือนแล้วนะครับ อีกสามเดือนนี่ก็รอกินน้องได้เลยนะครับ นี่ครับสีดำ ครับ ครับวันนี้พ่อเลี้ยงจรก็มีวัวเปิดไว้ที่สามตัวนะครับ มีวัวแม่ดำ ท้องหกเดือนตัวนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์วัวชนนะครับ แล้วก็มี แม่สาว พร้อมผสมนะครับใกล้ผสมอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี ลูกวัวนม ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ราคาย่อมเยานะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ พ่อเลี้ยงจรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเบอร์โทรของพ่อเลี้ยงจรไว้ที่คลิปนะครับ นี่เป็นวัวชนอีกตัวนะครับของพ่อเลี้ยงจร ตัวนี้ยังไม่เปิดราคานะครับพ่อเลี้ยงจรบอก เก็บไว้อยู่นะครับ เป็นวัวมาจากสายใต้เหมือนกันครับ เป็นวัวชนมาจาก ภาคใต้นะครับ พ่อเลี้ยงจรยังไม่เปิดราคานะครับสำหรับวัวผู้ตัวนี้นะครับถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ มาด้วยกันครับกับตัวเมีย ตัวท้องเมื่อสักครู่นะครับ แต่ตัวนี้พ่อเลี้ยงจรเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เปิดราคาครับ แม่ขาวนี้ก็พ่อเลี้ยงจรขายไปแล้วนะครับขายแบบเป็นวัว เนื้อนะครับวัวทำเนื้อเป็นวัวที่จะ ข้าวเขียงขึ้นเขียงแล้วนะครับ ก็ พ่อเลี้ยงจรแกเป็นพ่อค้าเป็นนายฮ้อยที่รับซื้อวัว ครับเพื่อจะ ให้พ่อค้า เขียงนะครับนำไปทำเป็นเนื้อขึ้นเขียง นะครับ ซื้อขายกันไปแล้วครับแต่รอเจ้าของเขียงมารับไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ